pantiptv มาแล้วค่ะ ลูกค้าคุ้นไหมคะว่าที่นี่ที่ไหนถ้ายังไม่รู้ตามลิเดียมาดูกันได้เลยค่ะ
เย้พบกับลิเดียอีกแล้วนะคะ ที่คอนโดใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีวันนี้นะคะ ลูกค้าได้ตามมาจากในคลิปค่ะ คลิปที่ผ่านมาที่ลิเดียมารีวิวค่ะ แล้ววันนี้จะมีอีกหนึ่งห้องค่ะ ลูกค้าอยู่ชั้น 7 นู่นนะคะ แล้ววันนี้ลิเดียจะไปส่งของให้กับลูกค้าค่ะ จะมีของอะไรบ้างตามลิเดียมาดูกันได้เลยค่ะ
และอย่างที่ลิเดียบอกไปนะคะลิเดียก็ได้อยู่ที่คอนโดใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ บรรยากาศที่นี่คือดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าลิเดียจะมากี่รอบนะคะลิเดียก็ยังจะชอบบรรยากาศที่นี่ค่ะ และที่ลูกค้าเห็นอยู่ในคลิปนะคะ นี่ก็คือสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งกับร้าน pantiptv ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะลิเดียก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจร้าน pantiptv นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ทางร้าน pantiptv มี support ลูกค้าทุกอย่างเลยค่ะ และนี่นะคะลิเดียก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าเบื้องหลังการทำงานของพี่ๆเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ตามลิเดียมาดูกันได้เลยค่ะนี่นะคะพี่ๆก็กำลังขนสินค้าลูกค้านะคะ ขึ้นไปบนชั้น 7 นะคะ ห้องลูกค้าท่านนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าของลูกค้าอยู่ชั้น 7 นะคะ เราก็ไม่รอช้าค่ะนำสินค้าขึ้นลิฟต์เลยค่ะ ทางร้าน pantiptv นะคะ คอย support ลูกค้าทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการจัดส่งหรือสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาค่ะ ไม่ว่าลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนนะคะ เราก็หามาให้ลูกค้าได้เสมอค่ะ แค่ลูกค้าไว้วางใจซื้อสินค้ากับทางร้านค่ะ ทางร้าน pantiptv นะคะ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ หากคุณลูกค้านะคะ ต้องการที่จะผ่อนกับทางร้าน pantiptv ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่นะคะ ลูกค้ากำลังพาลิเดียไปห้องลูกค้ากันค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหน
และนี่นะคะ ลูกค้าก็อยู่ชั้น 7 แล้วเราลิเดียก็มากับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องลูกค้ากันค่ะว่าจะสวยขนาดไหน ตามลิเดียมาดูกันได้เลยค่ะ
ว้าว แล้วก็จะถึงห้องลูกค้าแล้วนะคะ
และนี่นะคะก็ถึงชั้น 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะลิเดียก็ได้อยู่ในห้องลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องลูกค้าอยู่ชั้น 7 คือห้องลูกค้าคือสวยมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าจ้าง built-in ใหม่นะ แล้วมาดูกันค่ะว่าลูกค้าซื้ออะไรจากร้าน pantiptv กันบ้างค่ะ
นี่เดี๋ยวลิเดียพามาดูโซนแรกค่ะ โซนนี้ทางคอนโดเขา built-in มาได้สวยมากเลยค่ะ และทีวีเครื่องนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกซื้อจากทางร้าน pantiptv เช่นเดียวกันค่ะไปกันต่อที่โซนนั่งเล่นของลูกค้าค่ะ ลูกค้าได้เลือกซื้อโซฟาจากทางร้าน pantiptv ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นโซฟาปรับนอนได้นะคะ มีที่วางแก้วให้ถึง2หลุมกันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีช่องเก็บของให้อีกด้วยค่ะ ลูกค้าเห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 9,990 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาถูกๆแบบนี้มีที่ร้าน pantiptv ที่เดียวนะคะ ว้าว สวยเหมาะสมกับห้องลูกค้ามากๆเลยค่ะ และนี่นะคะ เป็นห้องนั่งเล่นของลูกค้าค่ะ ลูกค้าได้ built-in มาสวยมากค่ะ โซฟารุ่นนี้นะคะ มีหมอนมาให้ถึง2ลูกกันเลยทีเดียวค่ะ และโซฟารุ่นนี้นะคะ สามารถดึงปรับนอนได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันสบายๆของลูกค้าค่ะ ตอบโจทย์มากเลยค่ะ และใครนะคะที่กำลังมองหาโซฟารุ่นนี้นะคะ หาได้ที่ร้าน pantiptv เท่านั้นนะคะ ไปกันต่อที่ห้องครัวกันบ้างค่ะ ลูกค้าก็ได้เลือกซื้อเป็นตู้เย็นรุ่นนี้นะคะ ซื้อจากร้าน pantiptv เช่นเดียวกันค่ะ ข้างในกว้างมากค่ะ อันนี้ลูกค้าได้ทดลองใช้จริงแล้วลูกค้าบอกว่าคือชอบมากๆค่ะ และนี่นะคะออเดอร์ทั้งหมดที่ลูกค้าได้เลือกซื้อจากทางร้าน pantiptv นะคะ และใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์นะคะ อย่าลืมนึกถึงร้าน pantiptv นะคะ
และทั้งหมดห้องนี้นะคะ ลูกค้าได้ซื้อจากทางร้าน pantiptv หมดเลยค่ะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูคลิปของลิเดียอยู่นะคะ แล้วก็สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์เหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ ลูกค้าทักเฟซบุ๊กมาได้เลยค่ะ ทางเรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางค่ะ รับรองค่ะสินค้าตรงปกตามที่ลูกค้าอยากได้แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะคิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์คิดถึง pantiptv นะคะบ๊ายบาย